ยุคนั้นนี่คนที่บ้านอยู่หลังงูใช่ไหม จะมาเรียนเดตูนนี่ใช่ไหม เดินทางจากหลังงูมาตูนนั้น มันใช้เวลามากอะใช่ไหม ลังคนต้องมาเรือลัดเลาะมาเรือใช่ไหมจะมาถนนนี่เป็นเรื่องลำบากในเวลานั้นดังนั้นเนี่ยเวลาคนที่มาทำธุระในตูนมางานราชการมาก็มาบรรดาโตเจลาใช่ไหมเจลาก็บอกว่า เป็น ผู้แทนนะจากจังหวัดสตูลนะเป็นชาวมุสลิมนะฮะแต่ว่า เป็นคนมาลายูนะฮะ แล้วก็แหลงภาษา มาลายูนะดั้งเดิมนะฮะ ทุกวันนี้ก็ได้รับใช้พี่น้องนะเป็นตัวแทน ของจังหวัดสตูล ในหลวงร.9ก็บอกว่า จะ เป็นใครนะมาจากไหนนั้นไม่สำคัญแต่ว่าเราเกิดอยู่บนแผ่นดินเดียวกัน ฐานะเป็นนี้
อ๋อฐานะลายสวยเนาะ
กับ
ถึงขาหลังท่านจะอ่านดิ
หลัง ก็จะเห็นว่าเป็น จอห์นสันนะจอห์นสันโบรสนะฮะ ก็คือพี่น้องจอห์นสันใช่ไหมแล้วก็เขียนว่าอังกฤษก็คือมาจากอังกฤษแล้วก็มี The Madras นั่นเป็นชื่อของเมืองทานะในประเทศอินเดียนะชื่อแรมนี้นะปอกมันคาไปเลยนะแต่ว่าตัวเดแรมสมบูรณ์ก็ยังอยู่นะชื่อว่าพงศาวดารศรีวิชัย หรือว่าศรีวิชัยยาและบัลลังก์มายาประเทศ
โจรสลัดขออนุญาตรายงานตัวครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่กับผมที่บ้าน เจ๊อับดุลลาลังกุเตะ นะครับก็อดีตเคยเป็นรัฐมนตรีอีกท่านหนึ่งที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดสตูลในยุคนั้นซึ่ง ถ้าเกิดนับแล้วนะครับท่านก็เป็นคนที่สองนะครับที่เป็นคนสตูลที่ได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีนะครับถัดจากพระยาสมันตรัฐบุรินทร์นะครับก็ถือว่าท่านเป็นคนที่สองที่ ได้ ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมีเรื่องมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันว่าในอดีตนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมาหารุสตัมนะครับซึ่งเป็นหลานของท่านนะครับเรื่องราวของท่านจะเป็นยังไงนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะ บอกรายละเอียดแล้วก็พาไปชมบ้านเป็นอย่างไรตามไปดูกันครับ
บ้านหลังนี้บ้านหลังปูเตะ
ครับ บ้านหลังกุเตเนาะ
ชื่อบ้านหลังปูเตะ
ก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักดี
ครับก็โย แถวแถวตัวรุง
ครับ
อันนี้ก็มีตัวรุงเขาพัฒนาไหมก็อยู่ตรงข้ามกันเลยนะ
ครับ
ก็บ้านหลังปูเตะเป็นบ้านของ ท่านเจอับดุลลาหลังปูเตะนะฮะ ซึ่งก็เป็น ป้าของหมา นะฮะ ก็ถามกันว่าเป็นวันของผม เป็นคุณตาเป็นวันของผมนะ เจอับดุลลาลังปูเต้เนี่ยก็เป็น บุคคลที่ว่า มีความ มีบทบาทหลากหลายนะในจังหวัดสตูลนะฮะ เป็นทั้งนักการศาสนาเป็นทั้ง นักวิชาการ นักหนังสือพิมพ์นักประวัติศาสตร์ รวมถึงเป็นนักการเมืองของสตูลใน ช่วงประมาณปี 490ถึง 2,500 ตอนช่วงนั้นนะเดี๋ยวอับดุลลาห์ลังปูเต้นี่ก็ เป็นทั้งเป็นสสนะของจังหวัดสตูลต่อเนื่องกันเลยเป็นระยะเวลา5สมัย แล้วก็ เป็น คนสตูลที่ว่าได้ไปนั่งเป็นรัฐมนตรีนะในเวลานั้นก็เป็นรัฐมนตรี ช่วยว่าการศึกษา รัฐมนตรีช่วยว่าการสาธารณสุขแล้วก็เป็น รัฐมนตรีเรียกว่ารัฐมนตรีสั่งการคือเป็นรัฐมนตรีลอยตามปฏิบัติตามภารกิจนะฮะ ก็สมัยนี้อาจจะเป็นสำนักนายกลักษณะนั้นนะฮะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะก็เป็น บ้านที่ว่า เจบุลาลังปูเต้เนี่ย ได้สร้างไว้ให้กับภรรยาของท่านนะ เรียกว่าดาโตเจลาเนี่ยหรือว่าเจอับดุลลาลังปูเต้เนี่ยดาโตเจลานั้นท่านมีภรรยา3คน นะฮะ ซึ่งก็ ท่านได้สร้างบ้านให้กับภรรยาคนที่1แล้วก็คนที่3ส่วนคนที่2นั้นอยู่กันช่วงระยะสั้นๆนะแล้วก็ ท่านก็มีบ้านเขาอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นบ้านหลังโปเต้อาจจะเรียกว่ามีสองหลังก็ได้ก็คือจากภรรยา2คนนะฮะ
หลัง
หลังหนึ่งเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามจวนผู้ว่าแต่เห็นตอนนี้
อ๋อ
ซึ่งหลังนั้นเนี่ยเดิมๆเป็นบ้านโบราณซึ่งตอนหลังลูกหลานก็ได้ปรับเปลี่ยนสร้างบ้านหลังใหม่ขึ้นมา ส่วนบ้านหลังนี้ก็ยังเป็นบ้านที่ว่าเก็บลักษณะเก็บบ้านนะเรื่องราวต่างๆเนี่ยไว้ในบ้านหลังนี้นะฮะ ผ่านการรีโนเวทมาแล้วก็เซ่หนด้วยกันล่าสุดก็เพิ่งรีโนเวทเซตในเดือนบวชที่ผ่านมานะฮะ ซึ่ง การ รีโนเวทนั้น มาผมนะ ซึ่งเป็นลูกสาวของดาตุเจลาเนี่ย ก็มีเจตนาว่าอยากจะให้เป็นเก็บไว้เป็นเรื่องราวนะของจังหวัดสตูลนะฮะ ที่จะให้เป็นหนึ่งใน บ้านที่ว่า เราพร้อมที่จะต้อนรับนะแขกทุกคนนะทุกคนก็ยินดีต้อนรับในการมาเยี่ยมบ้านหลังนี้ที่ผ่านมาก็มีทั้ง เด็กนักเรียนมีล่าสุดก็มี คนต่างชาตินักวิจัยเขาเดินทางลง มาเยี่ยมเยียนบ้านหลังนี้ก็ถือว่าเป็นให้วัตถุหรือบ้านนั้นเป็นตัวแทนในการเล่าเรื่องราวทาง ประวัติศาสตร์นะของจังหวัดสตูลนะฮะที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาครับ บ้านหลังนี้ เป็นบ้าน ที่เรียกว่าเป็นบ้านทรงมาลายู นะเป็นทรงมาลายูเปรักนะ ทรงมาลายูเปรักเนี่ย ลักษณะก็คือว่า เดิมๆมันเป็นบ้านที่ ยกพื้นใช่ไหมเป็นยกพื้นตรงนี้ข้างล่างนี่จะลงหมดเลยยกพื้นจะไม่มีการ ฉาบปูนฉาบอะไรเป็นแค่เสา แต่ตอนหลังก็มาได้ ทำผนังทำอะไรไปนะฮะบ้านมาลายูเปรักเนี่ย ลักษณะก็คือว่าทรงเป็นบ้านยกพื้นแล้วก็จะมีการแบ่งปีกซ้ายปีกขวาในระยะที่ว่าเท่ากันนะฮะ เดิมๆคนก็จะอายุอยู่อาศัยอยู่ชั้นสองนะก็จะมีอยู่3-4ห้องนอนในชั้นสองแล้วก็ ตอนหลังนี้ก็มาได้ก่อสร้างเป็นก่อสร้างตรงนี้กลายเป็นห้องรับแขกอะไรเนี่ยเพิ่มเติมนะฮะ ก็ถือว่าเป็น รูปแบบบ้านเนี่ยที่ว่าเราจะ หาแลได้นะใน โดยเฉพาะในรัฐ เทวติดกับสตูลเนี่ย บรรดาในแถวปารีสหรือว่าแถว เกดะนะก็อาจจะมีลักษณะบ้านแบบนี้อยู่มั้งนะฮะ ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นถึงอัตลักษณ์ของ คนสตูลบ้านมาลายูทรงเปรักแบบนี้นะ นายเจอับดุลลาห์ลังปูเต้นั้นใช้เครื่องแบบสมัยเป็นรัฐมนตรี ในเวลานั้นนะแล้วก็ นี่ก็เหมือนกันนะ นี่ก็เป็นรูปที่ว่าข้าวเฝ้าในหลวงรัชกาลที่9ในเวลานั้นนะ ซึ่งเรื่องราวในการเข้าเฝ้านั้นนะท่านก็ได้บันทึกไว้ในหนังสือนะในหลวง รัชกาลที่9ก็ให้ ดาโตเจลานั้นแนะนำตัวว่าเป็นใครมาจากไหนดาโตเจลาก็บอกว่า เป็น ผู้แทนนะจากจังหวัดสตูลนะเป็นชาวมุสลิมนะฮะแต่ว่า เป็นคนมาลายูนะฮะ แล้วก็แหล่งภาษา มาลายูนะดั้งเดิมนะฮะ ทุกวันนี้ก็ได้รับใช้พี่น้องนะเป็นตัวแทนของจังหวัดสตูล ในหลวงร.9ก็บอกว่า จะ เป็นใครนะมาจากไหนนั้นไม่สำคัญแต่ว่าเราเกิดอยู่บนแผ่นดินเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเรานั้นเป็นพี่น้องกันใช่ไหมแล้วก็ ในหลวงร.9เนี่ย ได้บอกว่าให้ทำ พอเวลามันเข้าเฝ้ามันจะมีพิธีเนาะใช่ไหม ในหลวงร.9บอกว่าให้ทำ เท่าได้ทำได้อะไรที่ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำนะ เหมือนมันมีพิธีทางที่การมอบกราบอะไรต่างๆใช่ไหม น้องมุสลิมก็จะมีสิ่งที่ทำไม่ได้ในหลวงร.9เข้าใจดีมากท่านโตต่างประเทศนะไม่ได้ท่านก็เห็นโลกมาหลากหลายใช่ไหมท่านก็บอกว่าเอาทำได้เท่าที่ทำนะอะไรที่ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำนะเพราะฉะนั้นก็เป็นที่เข้าใจกันว่า บางอย่างเนี่ย ก็จะไม่ได้ทำหรือว่าเรื่องการอาหารเนี่ยท่านจะจัดไว้ให้โดยเฉพาะเลย ว่า ถ้า นายเจี๊ยบดุลลาคาฟาวเนี่ยนะเวลามีเลี้ยงอาหารนะต้องเป็นอาหาร ที่มาจากร้านอิสลามใช่ไหมจะไม่ใช่แค่ว่า ให้พ่อครัวพ่อปรุงอะไรที่ไม่มีหมู ท่านเข้าใจลึกซึ้ง ต้องเป็นอาหารที่ว่า นำมาจากร้านอิสลามแถวบางลำพูมันอยู่แค่วังในเวลานั้นครับ